เดี๋ยว เอ้เสียคะแนนยังอยู่ How much เขาบอกไปยัง how much เนี่ยเขาบอกไปยัง
บอกแล้ว
เสียอีกกี่ดิ
เอาอีกเอา very cheap หรอกอะ very cheap very cheap
เขาว่าไม่ได้ชิมนะเขาว่า
ไม่ เพราะว่า very cheap very cheap มันว่า บานนี้เขาบรู้ว่าเขาเท่าไหร่ห้ามมาทำไมมันเท่าไหร่ล่ะคะมันถือกอ่ะอาจารย์
แมนบอกอ๋อ
ถูกต้อง
กำลังอธิบาย
สนทนา
ให้ทุกคนได้อิงความเป็นจริงในสถานการณ์ตอนนั้นอยู่
ถูกต้องถูกต้อง
ให้เขาได้เห็นภาพเวลา very cheap how much how much
เท่านั้นแล้ว
นี่อยากให้ทุกคนได้อิงสถานการณ์จริงกันว่า
ค่ะ
เป็นได้ปะ
หายแล้วเนาะ
เดี๋ยวถามกลุ่มอื่นไม่ได้ถามกลุ่มนี้ กลุ่มอื่นมันเป็นได้ว่าลงมาตีน่ะ ก็มีแจก
ตัดลงอีกครึ่งคะแนน
ตัดได้เท่าไหร่ ก็ให้บ่พอตัดลงบ่
การติดลบอีก
ไม่กลัวสิมดไปจังไหนเนาะ
ไม่กวดว่าจะไปแล้วมาด้วยกัน
ผมขอสัมภาษณ์พี่นิดนึงนะครับทำไมพี่จิตใจยังโหดขนาดนี้ ไม่ให้คะแนนเขาไม่พอตัดคะแนนเขาอีก
คนขอดู
ชี้แจงนิดนึงครับว่าสาเหตุอะไรถึงจะตัดคะแนนเขาครับ ขอดู
ขอดู
ไม่ได้ถาม
ถามกับตอบแล้วเลย
ไม่ได้ชีพไม่ได้ชีพห้าวัดห้าวัด
โอเค ถือบ่ ถือโย่ถือเงี้ยถือบ่ถือพูด เขาพูดเรื่องอะไรกันหรือตอนนี้ มันแปลได้หลายอย่างถือบ่ ถือก็บ่ถือ ถือก็บ่ถือ
แล้วแม่นแล้วค่ะ
แม่เขาจะบอกว่าอะไรกันเรื่อง
อยู่น่ะเนาะ ก็แม่นแล้วค่ะ
ถือ แมนจากราคาถูกเป็นแมนแล้วค่ะ
คำเดียวกันคือเก่าค่ะ
คำเดียวกันคือเก่า โอเคเราเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค very cheap เรายังไม่ได้ cheap
ถูกมาก
ถูกมากเพราะเขา very cheap มันก็ยางมากโอ้ยจะเป็นเบาเสียงดีเว้ย very cheap very cheap ยางมาก how much แต่ภาษาไทยแบบอย่างน้ำมันเท่าใดล่ะ
เออว่าเท่าไรเรามันถูกอ่ะ
น้ำมันเท่าใดเอาไป โอเค อันนี้ no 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 อย่าขอห้ามมา no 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 เขาท่านได้บอกราคาเขาเลย no เลยเขาถามว่าเท่าไหร่ล่ะไม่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  ถามว่าเท่าไหร่คะไม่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  no ไปเลยแล้วเขาถามว่า how much ตัวอย่าง how much
เท่าไหร่
เท่าไหร่ ขณะเขายังมาตอบ no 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 เลยเรา no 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 เลยแล้วก็ต้องบอกราคาเขา เขาบอกเป็นตัวเลขไม่ได้เขาก็ยัง
เขียน
เขียนโดยใช้สิ่งรอบข้างให้เกิด ประโยชน์เพราะการสื่อสารนั้นไม่ใช่แค่ พูดแต่ใช้ภาษาร่างกายได้ยังจะบอกว่ากูอยากตบมึงแน่ก็
เขียนไปเลย
มึงรู้ป่ะนี่ เนี่ยอยากโดน มันไม่เข้าใจว่าคิดว่า อยากจะบอกเดี๋ยวเขาเข้าใจว่านี่คือภาษาอย่าง
ภาษามือ
ว่าเป็นการสื่อสารบ่
เป็น
มันจีเข้าใจเขาบ่ ตอนแค่ไปแล้ว
ภาษา
เอ๊ะไม่กวดน้ำมันเลย โอเค ยกมือ พยายามมองฝั่งหนึ่งเดี๋ยวขอจะยกท่านบ่ ที่หม่ำมั่มเนี่ย เอ้า
ซื้อของแล้วมาหาอีกเด้อ ปัทลุงน่ะ
อืม
ครั้งซื้อของเสร็จใช่ไหมคะเขาบอกคราวหน้ามาอุดหนุนอีกนะคะ
มาอีกเจอหนึ่ง
มาอีกเจอนึงนะคะเด้อ
มาอีกหนึ่งได้ดิค่ะเด้อ กล้าสาบานบ่
บัว
หูแล้วหูแล้ว
เอากับบอกห้ามาแล้วก็ซื้อแล้วก็สิว่ามาอีกเด้อค่ะเด้อก็ตามไปขายของเนาะก็สิว่าจังสั่นตัวเนาะ
โอเค
ซื้อเด้อค่ะค่ะมันดีกับว่าสิตัวเนาะ
โชว์สเต็ปไป กลับมาอีกครั้งนะคะ พูดยังไง
feedback
ยืนให้ทุกคนได้เห็น อนาคตของชาติเนี่ย
ใส่แห้งๆนะหนู
Please come again.
นั่น
เออ
คันผมเป็นฝรั่งรับรองได้ผู้นี้ซื้อตัวเห็น สำเนียงมันใหญ่เนี่ย เอาจะเชื่อดู มันใหญ่กว่าไก่กับจกแต่มันภาษาอังกฤษ
เจ้าเรียกว่า
โอ้ เออบ่ต้องน้อยใจครับบ่ต้องน้อยใจ ให้เขาซะอนาคตของศาสตร์เนาะไปเขาไป
สาธุที่ปวดเสีย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาสนับสนุนอนาคตของศาสตร์เนาะ ลูกหลานลูกหลาน ยังไง ขึ้นอาจารย์หมดแล้วยืมมาดน ก็คือทั้งต้นและดอกทั้งต้นทบดอกเบิ้ลเกี่ยงขอรอเลย ครับ
เพิ่นตอบแล้วก็ให้คะแนนเพิ่นจะเกลือ
ผู้ใดเป็นผู้เอา
ผู้นั่งเฝ้าไปให้คะแนนผู้ขุนเนาะ
อาจารย์
ต่อมาอาจารย์ เอาลงเลยค่ะเดี๋ยว
เอา คนละครึ่งกันเลยแต่สองกลุ่มเดียวคนละครึ่ง
อาจารย์มาให้แล้ว
เอาพูดแล้วเพิ่มไปจุด55
ให้โลดอาจารย์สิบ่ได้เสียค่าขนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว .5 เพิ่มเป็นคน.5เป็น.55มันหลายขึ้นไปเลยเนี่ยครึ่งหนึ่งของ.5 .55มาสั่น
อัน
โอ้ยไก่ซุ่มนี่หลายกว่าซุ่มนั่น
อันนี้ก็ตอบได้อยู่แต่ว่าบ่ได้สำเนียงเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนนี่นะก็ได้แน่คนละครึ่ง
เอ อ อ๋อคนละเธอซุ่มไหนสำเนียงกับ55ซุ่มไม่ได้สำเนียงกับจุดห้า
แสดงว่าซุ่มยกมือนี่แสดงว่าเธอเป็นคนบอกคอยยกมือ แม่ยกไปโลดแม่ยกไปโลดสันนี่ละสันนี่ละ
อยู่แล้ว
โอเค
โอเคให้
ผมพวกกับหม่ำมั่มได้บางหันน่ะ
บอกไอ้มัมมัมได้เป็นเครื่องคะแนนแล้วแต่อาจารย์เริ่มสิสงสัยในตัว บ่ต้องเห็นหน้าตกใจมันนะ อนาคตของศาสตร์ที่เรา
บ่มันสิแม่นมันสิน่าเกลียดนะสิให้
เห็นบอกมันเริ่มมีคำโต้แย้งแล้วเด้อเขาเริ่มเห็นความน่าเกลียดขึ้นมาทุกทีทุกที
คะแนนสองกลุ่มนี้ตอนนี้เป็นโมฆะซะเสร็จ น่าเกลียด
เอาละ
พ่อบอกว่าสองทีมเป็นโมฆะกลุ่มนี้ยิ้มเลย
ได้แล้ว
โอเคอ่ะ บอกว่าอย่างอีกเทีนึง
Please come again.
Please come again. Please come again. Please วาง please โปรด หรือไม่จำเป็นต้องแปลว่าโปรดก็ได้นะครับ เวลาได้ยินคำว่า please เนี่ยเป็นการเป็นให้ความรู้สึกของการอะไร
ประทับใจ
บ่แม่นแบบอาจารย์แสดงว่าแสดงกระทั่งว่าคนจริงเลย เอาไหม action
Please.
ขอรอ
แสดงว่าอาจารย์ acting เก่งยังวะ โอเค คำว่า please เนี่ยนะครับ please เนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าโปรดหรือกรุณาก็ได้ แต่เมื่อเราได้คำว่า please เนี่ยมันบ่งบอกถึงการขอร้องนะขอร้องอะไรบางอย่างนะครับถ้าว่า please come ไปยัง come
มา
come come come
มา
go go go
ไป
Please come again.
อีกครั้ง
Again ไปยัง again
อีกครั้ง
อีกครั้ง กรุณาได้โปรดกลับมาหาอีกเทือในเด้อมันบอกแต่ไอในเด้อเนี่ยว่าต้อง please come again นะเด้อ
เอามันจะถึงว่าก่อนจ้ะ
เออก็ได้ครับได้ได้ว่าเป็นไง
เขาก็จะว่าเด้อคือยังอีกแล้ว
แล้วก็ถามwhat is นะเด้อ
อันเด้อบ่กินคาเด้อ
Please come again นะเด้อ โอเค อ่ะ โอเค เขาฉีกผักซ้ำแห้งกันมึงนะ
ได้ อาจารย์ไม่กระเซ้า
สรุปอาจารย์คนสิถามตัวเองมากกว่า ก็ต้องมาถามทุกฝ่าย อาจารย์ถามมาตัวเองซะอาจารย์ นึกประโยคสนทนาการค้าขายมาผู้หนึ่งสิถามก็ได้ผู้หนึ่งสิตอบก็ได้เป็นภาษาไทยก่อน
ไผ่กับยาเอา
ไปกับยาบัด
สนทนาว่าอยากจะมาข้างยางไปซื้อของนี่นะ
เออแม่นเอาสิบได้จะเป็นแม่ค้าอะไรสิเป็น
เยอะเยอะไปสิ
บ่ต้องอธิบายมาได้ก็ได้ว่ายังเนาะ
ต้องการอีหยังบ่คะต้องการอีหยังบ่คะ
โอเคเริ่มต้นนะอันนี้เป็นแม่ค้าเนาะบอกว่าต้องการยังบ่ค้ายังมาพอดีเนาะยังมา
เลือกเลือกเชิญในร้านได้เลยค่ะ
แล้วสิว่ายังบ่นี่ นี่สิยังมาช่วงนี้
ภาษาอังกฤษ
เอาภาษาไทยก่อนภาษาไทยก่อน
ต้องการอีหยังบ่คะในร้านนี้มีแนวเลือกให้ หลายหลากหลาย
เป็นยัง อาจารย์ที่บอกว่าเป็นยังเขาต้องคิดเป็นภาษาไทยก่อน หลายๆครั้งพวกเขานี่เวลานึกภาษาฝรั่งเห็นหน้าฝรั่งนึกแต่ฝรั่งอย่างเดียวจะนึกอย่างมันพวกฝรั่ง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 เป็นซั่น เพราะฉะนั้นก็นึกก่อนว่าเขาอยากจะบอกอย่างบอก อยากจะบอกเขาว่าของอยู่นี่ถือโอ้เฮียเฮียเฮียไปยังเฮียเฮีย ที่เนี่ยเฮีย very cheap very cheap แล้วต้อง
อยู่หมองนี้ถือ
นอกจากสิบอกแล้วต้องมีภาษาอย่างพร้อม
มือ
ภาษาอย่าง แล้วก็ยิ้ม very cheap very cheap yes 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 เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่ดีมันต้องมีอย่างพร้อมภาษาอะไร ภาษาร่างกายและภาษาพูดเนาะแล้วคิดยังไงอย่าไปคิดอย่างเป็นหลักการเฮียเฮีย very good very good ไปเลยแต่อันดับแรกเราต้องคิดเป็นภาษาอะไรก่อน ภาษาไทยนึกในสิ่งที่เราอยากจะอะไรก่อนอยากจะพูดเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าอันดับแรกเราต้องนึกเป็นภาษาไทยก่อนอันนี้บอกแล้วว่า
ต้องการหยังบ่คะ
ต้องการอย่างบอคาเขาพูดแล้วว่าอยากบอกอย่างก็ต้องการอย่างบอคาเนาะ
นี่ก็บอกว่าต้องการเก้าอี้
ต้องการเก้าอี้โอเคดีมาก
เอาร้านขายผักไหม เอ้ยขายทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ร้านเพิ่นแหม
ร้าน
เออร้านเขาเด้
อ๋อก็ต้องการเก้าอี้นี่ร้านขายผักบัดที่ผู้นี้ก็เลยว่าโอ้ยว่าสิมาซื้อผักโอ้ว่าสิมาซื้อเก้าอี้เลยมีแต่ผักจังซี่นะ
ขายแต่ผักอย่างเดียวเลย เอาก็จะไปเข้าร้านขายผักตอนนี้ร้านเพิ่นเฮ็ดทุกอย่าง
ว่าร้านมีทุกอย่างอันนี้
ขายทุกอย่าง
เออ แม่นตัว
ขายทุกอย่าง
ของอยู่ในร้านมีทุกอย่างยังวะเนาะ
อาจารย์
ในร้านนี้มีของให้เลือกมากมาย
เพิ่นว่าร้านเพิ่นมีของทุกอย่างฉันเลยบอกว่าฉันต้องการเก้าอี
เก้าอี้
้
ใช่ป่ะ
คุณไปตลาดคุณไปตลาดคุณจะไปซื้อผักคุณไปตลาดคุณจะไปซื้อผัก
เออ
อันนี้คือของว่าในร้าน ในร้านนี้มีของ
โอ้ผมเข้าใจเจตนารมณ์ของแม่แล้ว คือแมน
เออ
โอ้เขาต้องบางเทีเขาการมองคนเขาต้องมองให้ลึกซึ้งได้นี่เนาะ ถึงจะเห็นถึงเจตนารมณ์ที่ดีของเขา
เพราะว่าของพวกนั้นเฮาบ่ได้ขายเฮาต้องการขายของในชุมชน
นั่นมีนั่นเห็นบ่
เฮาต้องการคำเว้าใน
เจตนารมณ์เขาดี
ชุมชน
เออ
เอาใหม่
เขาบ่ได้ขายเก้าอี้เนาะ
ให้ฉันเป็นแม่ค้าขายไม่กวาดก็แล้ว
อ่า เนี่ยเฮา
คัน
กัน
เออเฮาขายไม้กวาด
เก้าอี้คันเก้าอี้ถ้าเก้าอี้ handmade ล่ะ
ฮะ
เขาอันนั้น
เออก็อี handmade ที่ทำด้วยไม้ไผ่
นั่น
ทำด้วยแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เอา เดี๋ยวนี้เฮากำลังขายผักแหม
นั่น
ขายผักขายเห็ดอันนี้ อ่า ถ้าเจ้าสิซื้อผักแหม
สรุป ว่าเป็นหยัง
มาเรียนขายของเจ้าของเดี๋ยวนี้มาเรียนขายของเจ้าของเรียกว่าอยากขายเก้าอี้อยากรู้เข็มเจ้าซื้อแนวอื่นแน่เจ้าอย่าซื้อเก้าอี้
เออ
เดี๋ยวก็ซื้อว่ะ ซื้อผักซื้อแม่
เนี่ยอันนี้
ปกติ
ใกล้ตัวเฮานี่แหม
อยากเรียนของพวกนี้ไม่อยาก
เปลี่ยนแนวขาย
ฟังเรื่องเก้าอี้ เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
เฮาบ่ได้ขายเก้าอี้เออ
ขายผักเนี่ย
ขายผักว่ามีบักทั่วมี
เดี๋ยว
เขาบอกภาษาไทยก่อนเนาะ
เห็ดมีหยังไปจังซี่นะ
คำมาพวกคำศัพท์ผักเพิกพวกเนี่ยโอเคอาจารย์ที่สอนแต่อาจารย์ไม่อยากให้ไปซีเรียสเรื่องคำศัพท์
ภาษาไทยก่อน
ไม่ใช่อาจารย์ไม่อยากให้ซีเรียสเรื่องคำศัพท์เพราะว่าอย่าง โอเคคำศัพท์ที่เขาอยากจะพูดในสิ่งที่เขาขายเขาควรรู้แน่นอนเนาะ แต่คำศัพท์อาจารย์ไม่อยากซีเรียสเพราะว่าเขาขายสินค้าหลายตัวปะ
ขาย
คันสิมานั่งจำสู้โต20กว่าโตนี่เมื่อยปะ
เมื่อยค่ะลืมแล้ว
เมื่อย เพราะฉะนั้นไอ้คำศัพท์เหล่านี้อาจารย์ไม่อยากให้ไปซีเรียสซีเรียส ซีเรียสอาจารย์ไม่อยากให้ซีเรียสเลยนะ
จ้ะไม่เรียกก็ไม่เรียก
ไม่เรียสก็ไม่เรียสนะคือ เขาขอให้เขารู้จักว่าเขาสิเว้าอย่างก่อนอย่างสมมติว่าคุณต้องการอีหยังขา
คุณต้องการอย่างคะ
ที่นี่ ฝรั่งบอกว่าฉันต้องการ อันนี้เขาสิบอกว่า
เออ
เขาสิบอกว่าไอ้ท้องพับบ่ท้องพับเนี่ย มันสำคัญบ่
พอกันแล้วต้องกี่บาท
ก็บ่สำคัญค่ะแต่ว่า
เพราะหยังเพราะหยัง
เพราะว่าเฮาเรียนเฮาก็อยากรู้หมด
บ่แม่นบ่แม่น
มันมีของอยู่แล้ว
อ๋อมันมีของ
ภาษามือ
เขาหยิบให้เบิ่งอยู่แล้วว่าเขาสิเอาอีหยัง
จ้ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เวลาอันนี้นะ
แซ่บบ่
เขาไอ้ ปกติเขาสิต้องแบบทองพับราคาเท่าไหร่ครับมันแม่นปกติเขาเว่าแต่ปกติแล้วมันสำคัญบ่กันเขาหยิบขึ้นมาแล้วตัวนี้สำคัญบ่เขาสิจำเป็นต้องหูคำศัพท์บ่ เพราะหยัง
รู้แล้วว่าเขาซื้อแล้ว
เขาก็บอกราคาไปเลย
เพราะสินค้ามันวางอยู่ตัวนี้บ่สิต้องไปเอาของอยู่ทางหลังบ้าน
การบ่มีแล้ว
เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าอย่าไปหยัง อย่าไปซีเรียสจำอะไร
คำสั่ง
คำศัพท์อะไรคำศัพท์พวกละเพราะมันเยอะแยะมันมากมายกันจับมันเมื่อยเนาะโอเค
เอาไหมอาจารย์
สรุปว่าขายผัก
ขายขนมท่องพับบาทนี้
น่าเดินว่า
ของผักเอาของขายแท้ๆเลยเพราะว่าผักกับบอแมนเฮ้ยเขาขาย
บ่ค่ะ
เขาไม่ได้เห็นผักสารปลอดสารพิษบอก
มีแต่แม่นั่งนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ด
เห็ดผักปลอดสารพิษเนาะ
ค่ะ